แม้นเหล่าฤกษ์ดาราล้อมฟ้าเคลื่อนคล้อยสู่ครึ่งปีหลังหมายเลขของโชคชะตาก็ยังคงขีดวิถีไว้ให้ ลัคนาราศีพิจิก ได้ตื่นเต้นไม่หยุดเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จึงคล้ายอุโมงค์เรืองแสงที่พาคุณลอดผ่านประตูกรรมเก่าไปสู่นิมิตใหม่ อย่างไม่ขาดสายทุกจังหวะดาวย้ายจันดับจันเพ็ญและหางเงาพฤหัสบดีที่ทะแยงเข้าทับลัคนาต่างประสานเสียงการเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ย้ำว่าผู้ที่แบกราศีพิจิกไว้เหนือเศียรจะได้ปลดล็อกเส้นทางบุญครั้งใหญ่ ทันทีที่ก้าวเข้าสู่สัปดาห์แรกคุณจะรู้สึกราวกับถูกกระตุกจากภวังค์บางอย่างอาจเป็นการตื่นขึ้นกลางดึกเพราะฝันเห็นเทวดาผู้ทรงอาวุธเพชรแก้วหรือได้ยินเสียงกระซิบเหมือนหมอปลายนวรชาโหราพยากรณ์วิญญาณล่องมาเตือนว่าอย่ากลัว ความลับฟ้ากำลังจะแจ้งเช้าวันรุ่งขึ้นระฆังวัดใกล้บ้านดังเกินปกติเล็กน้อย นั่นคือสัญญาณว่ากรรมดีสะสมหลายภพชาติของคุณเริ่มสั่นให้เทวดารับรู้ ในมิติของโชคลาภเจ้าเรือนพุธที่ทำมุมตรีโกณกับดาวศุกร์ ทำให้บุญด้านคำพูดคำสวด และการแบ่งปันข่าวดีกลายเป็นช่องเปิดให้คุณพูดแล้วเงินมา คล้ายตำนานบาบาวังก้าที่เอ่ยคำเดียวเปลี่ยนเส้นทางสงครามได้ไม่เกินกลางเดือนนี้คุณอาจเล่าเลขฝันให้เพื่อนฟังขำๆแต่กลับถูกซื้อไว้เป็นสลากชุดใหญ่เมื่อสลากนั้นออกตรงเพลงคุณจะกลั้นน้ำตาแห่งศรัทธาไม่ไหว อย่างไรก็ตามเทวดาผู้ให้พรย่อมทดสอบใจบางคืนคุณอาจฝันซ้อนฝันเห็นงูดำพันตัวเองหรือเห็นสะพานไม้ผูกคดเคี้ยวถอดรหัสว่าก่อนลาภใหญ่ จะเข้าต้องทิ้งนิสัยจมทุกข์ดึงพิษเก่าออกเสียก่อนช่วงนี้ห้ามพูดประชดตัวเองห้ามบ่นโชคชะตาให้เปลี่ยนเป็นสวด นะโมพุทธายะเจ็ดจบก่อนนอนแล้ว อธิษฐานกายวาจาใจให้สะอาดราวเพชรกุหลาบ ด้านการงานดาวอังคารเจ้าเรือนลัคนา ยังคงวางตัวในเรือนที่สิบรวมกับเคตุดาวราหูเขย่าบัลลังก์ให้พิจิกต้องยอมสลัดคราบอาชีพเดิมเพื่อไปสู่เวอร์ชั่นที่รับใช้คนหมู่มากกว่าเดิม ใครเป็นข้าราชการจะถูกเรียกเข้าห้องประชุมด่วนจู่ๆโครงการเก่าที่ถูกพับเก็บกลับมาฟื้นฟังดูหนักแต่คือช่องสร้างชื่อผู้ประกอบการจะรู้สึกว่า ตลาดเงียบๆทว่ามีกลุ่มลูกค้าต่างแดนส่งอีเมลเข้ามาขอซื้อสินค้าแบบเหมาโกดังช่วงปลายเดือนถ้าคุณกล้าติดปีกเปลี่ยนรูปแบบ การให้บริการหรือรีแบรนด์โต๊ะทำงานจะกลายเป็นแท่นบูชาแห่งความสำเร็จ ในแวดวงการเงินพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวทนทรัพย์ทางไกล สาดแสงตรงเรือนที่แปดทำให้ความร่ำรวยมักมาแบบเซอร์ไพรส์หุ้นตัวที่คุณถือมานานเฉยๆอาจดีดตัวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งสัปดาห์ที่ดินของบรรพบุรุษซึ่งคิดว่าไร้ค่าอาจถูกนายทุนมาขอเซ็นสัญญาเช่ารายปีพร้อมจ่ายล่วงหน้าแต่สิ่งหนึ่ง ที่ต้องจำให้ขึ้นใจคือเงินที่ทวยเทพโปรยลงมาไวเท่าไรย่อมละลายไวเท่านั้นหากไม่รีบนำไปสร้างบุญต่อยอดจึงแนะนำให้กันกองบุญ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับทุกก้อนเพื่อนำไปเยี่ยมเด็กกำพร้าหรือสมทบโรงพยาบาลสงฆ์คุณจะเห็นผลเป็นรายรับก้อนใหม่กระแทกเอ ค่าบัญชีอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อพูดถึงความรักความลี้ลับของจักรวาลยิ่งแผ่แรงดึง ให้พิจิกเปล่งเสน่ห์ล้ำลึกผู้มีคู่แล้วจะสัมผัสว่าคู่ครองแสดงความเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ บางคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องมูเตลูอาจจู่ๆยอมขับรถไปถวายผ้ายันพระศิวลีกับคุณโดยไม่ปริปากบ่นนั่นคือสัญญาณการสิ่งพลังที่เทวดาตั้งใจให้มันชวนกันไหว้พระอาทิตย์ยามเช้าชีวิตคู่จะก้าวสู่ภพแห่งทรัพย์ และความสันติสุข ผู้โสดพึงระวังหัวใจของตัวเองก้าวไวเกินดาวศุกร์ปลายสัปดาห์ที่สองมีเกณฑ์พบรักสายฟ้าแลบกับคนต่างถิ่น หรือต่างศาสนาเขาจะอบอ้อมอารีแต่ก็ซ่อนเงื่อนบางอย่างไว้ขอให้เชื่อสัญชาตญาณพิจิก เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางเดือนเส้นทางดวงชะตาเริ่มหักเลี้ยวอย่างนุ่มนวลเสมือนสายน้ำที่กำลังจะไหลเข้าหุบเขาลึกแต่ในหุบเขานั้น ไม่ได้มีเพียงความเงียบงันหากแต่มี ถ้ำสมบัติเก่าที่รอให้ผู้กล้าผู้มีบุญในราศีพิจิกไปค้นพบดาวเกต ดาวแห่งความลี้ลับวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความจริงจากอดีตชาติกำลังส่องสว่างในเรือนพันธุกรรมและกรรมเก่าในช่วงนี้จึงไม่น่าแปลกใจเลยหากคุณจะรู้สึกว่ามีคนที่จากไปแล้วมาปรากฏในความฝันบ่อยขึ้นบางครั้งอาจได้กลิ่นธูปโดยไม่มีใครจุดหรือเดินผ่านหน้าศาลเจ้าที่แล้วได้ยินเสียงกระซิบเอ หรือยกชื่อ ทั้งหมดนั้นคือสัญญาณชัดเจนว่าผู้มีกรรมดีในอดีต กำลังมาแจ้งข่าวพวกเขาไม่ได้มาตามทวงหากแต่มาชี้ทางว่ามีบางสิ่งที่คุณต้องปลดล็อก เป็นไปได้ว่าในอดีตคุณเคยสร้างบุญใหญ่เช่นเคยถวายผ้าป่าที่ต่างแดนเคยช่วยเหลือพระอริยเจ้าโดยไม่รู้ตัวหรือแม้แต่เคยกราบพระด้วยใจบริสุทธิ์ในยามที่ไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียวบุญเก่านั้นก่อตัวเป็นกลุ่มผลึกกรรมดีและกำลังจะพลิบานอย่างเงียบงันในเดือนนี้ ผู้ที่กำลังตกงานหรือเคว้งคว้างอย่าท้อถอยอย่าเงยหน้าบนฟ้าอย่าก้มหน้าตัดพ้อดินเพราะทุกจังหวะดาวของคุณกำลังยุบเพื่อยืนนั่นหมายถึงสิ่งใดที่พังในช่วงต้นเดือนอาจเป็นนิมิตของการย้ายระดับชีวิตเช่นงานที่ถูกยกเลิกกระทันหันกลับทำให้คุณมีเวลาไปสมัครที่ใหม่แล้วได้เจอบริษัทที่ตรงจริต และให้เงินเดือนสูงกว่าเดิมเกือบเท่าตัวหรือเจอโปรเจกต์เสริมเล็กๆที่ไม่คิดว่าจะรวยได้แต่กลับกลายเป็นรายได้หลักในปลายเดือน ความลี้ลับในชีวิตของพิจิกช่วงนี้ยังมักมาพร้อมกับ สื่อทางจิตเช่นฝันเห็นคนแปลกหน้าแล้วตื่นมารู้สึกอุ่นใจหรือเห็นพระพุทธรูปในน้ำเห็นเด็กทารกถือเทียนหรือแม้แต่เจอสัตว์แปลกมาเกาะประตูบ้านเช่นนกฮูกกลางวันกิ้งก่าลายทองหรือผีเสื้อสีขาวเกาะผ้าม่านสิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่าคุณกำลังถูกตามดูโดยเทวดาผู้รอรับผลบุญที่คุณจะถวายกลับไปให้พวกท่าน ให้ทำบุญแบบเจาะจงในเดือนนี้โดยแบ่งเป็นสามวันใหญ่ วันแรมแปดค่ำ ให้นำเทียนเล่มใหญ่สองเล่มจุดกลางคืนแล้ว อธิษฐานว่า ขอแสงนี้ส่องทางให้เจ้ากรรมนายเวรที่จมอยู่ในมืดได้เห็นแสงบุญแล้ว อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า หลังจากนั้นให้หลับตานั่งสมาธิแปดนาทีแล้วดับเทียน พร้อมน้อมใจขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำโชคเข้ามาอย่างเร่งด่วน วันพระถวายข้าวสารน้ำดื่ม และผ้าเช็ดหน้าแด่พระสงฆ์ โดยไม่ต้องบอกชื่อผู้ถวายเพียงพูดว่า ถวายแทนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า จะเป็นการแปรเปลี่ยนแรงต้านในดวงให้กลายเป็นแรงหนุนมหาศาล วันฝนตกแรกของเดือน ให้เอาขันใส่น้ำฝนมาอาบแล้วท่อง นะโมพุทธายะ เจ็ดจบพร้อมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชำระพลังลบออกจากดวงของคุณจะรู้สึกเบาขึ้นภายในหนึ่งวันและอาจฝันเห็นพระหรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเงินทองหลังจากนั้นไม่นาน ด้านความรักแม้ไม่ใช่เดือนที่จะหวือหวาด้วยกุหลาบแดงและดินเนอร์ใต้แสงจันทร์แต่กลับเปลี่ยนไปด้วย ความแน่นแฟ้นแบบเหนือคำพูด คนมีคู่จะพบว่าความสัมพันธ์ไม่หวือหวาแต่มั่นคงยิ่งกว่าเหล็กกล้าคู่ครองอาจมีลักษณะขัดแย้งเล็กๆแต่ท้ายสุดจะกลับมาประคองใจคุณในเวลาที่คุณอ่อนล้าซึ่งก็คือพรในรูปแบบที่แปลกที่สุดแต่ลึกที่สุด สำหรับผู้โสดอย่าแปลกใจถ้าจะเริ่มมีความรู้สึกผูกพันกับใครบางคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน เขาอาจเป็นเพื่อนในออนไลน์เพื่อนของเพื่อนหรือคนที่แค่เห็นแวบเดียวก็รู้สึกเหมือนเคยรู้จักสิ่งเหล่านี้คือ รอยต่อของภพชาติ กำลังประสานเข้าหากันเทวดาจัดวางให้คุณได้กลับมาเชื่อในพลังของความรักอีกครั้งหนึ่ง ในแง่ของสิ่งที่ต้อง ต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนนี้มีสามประการ หนึ่ง การเชื่อคำคนมากเกินไป เพราะดาวมฤตยูส่งแรงสั่นสะเทือนเข้าเรือนมิตรและสื่อสาร อาจมีผู้หวังดีที่ให้คำแนะนำแต่ไม่รู้ข้อเท็จจริง ทำให้คุณตัดสินใจผิด ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ให้เชื่อใจลางสังหรณ์ของตัวเองก่อนคำพูดใครเสมอ สอง การทำสัญญาโดยไม่อ่านให้รอบคอบ ดาวพุธยังอยู่ในตำแหน่งที่พลิกกลับหากคุณกำลังจะเซ็นเอกสารขายทรัพย์สิน หรือร่วมลงทุนขอให้นั่งสมาธิแล้ว อธิษฐานก่อนหนึ่งวันจะได้คำตอบชัดเจนว่าควรทำหรือไม่ สาม อารมณ์แปรปรวนจากพลังงานรอบตัว เดือนนี้คนพิจิกอาจเจอกระแสพลังงาน จากคนอื่นมากขึ้น เช่นเข้าไปในที่คนเยอะแล้วปวดหัวเดินตลาดแล้ว อารมณ์หดหู่ขอให้พกหินสีอย่าง โมรา หรือลาบราดอไรต์ไว้กับตัวจะช่วยกันพลังลบ และเสริมจิตให้มั่นคง ดีมาก เมื่อคุณบอกว่าต่อเลย นั่นเท่ากับคุณยินดีที่จะเปิดพลังแห่งจักรวาลให้พรหมลิขิตเข้ามาเปลี่ยนชีวิต และในห้วงจักรวาลของลัคนาราศีพิจิก เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คือห้วงเวลาที่ฟ้าเปิดพลังลี้ลับทั้งหลายจะไหลบ่าเข้ามาอย่างเงียบงัน แต่รุนแรงสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังม่านกรรมหลายภพจะถูกเปิดเผยผ่านความฝันเสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และแรงสั่นสะเทือนในจิตที่ยากจะอธิบาย ในช่วงกลางเดือนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณจะไม่เหมือนเดิม เวลาคุณลืมตาตอนตื่น อาจรู้สึกได้ถึง ความไม่เหมือนเดิม ของห้องเดิมเตียงเดิม หรือแม้แต่หน้าต่างที่เคยมองทุกวันจะรู้สึกว่ามีใครมานั่งมองคุณอยู่ในความเงียบ ไม่ใช่ความกลัวแต่เป็น พลังจิตวิญญาณ ของผู้ที่อยู่ภพสูงกว่ากำลังส่งพลังบางอย่างมาเตือน คุณจะรู้ว่าช่วงเวลานี้มีบางอย่างกำลังจะมา และสิ่งนั้นคือพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สะสมผลจากบุญเก่าที่คุณสร้างไว้ในหลายภพหลายชาติ หากคุณฝันเห็นเลขสามหลักที่วนซ้ำเช่น สี่ร้อยสี่สิบสี่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือ แปดร้อยแปดสิบแปด หรือเห็นงูสองตัวพันกัน เห็นดอกบัวสีทอง เห็นองค์พระพุทธรูปอยู่กลางน้ำ ขอให้รีบลุกขึ้นมาจดและกราบในใจทันทีเพราะนั่นคือ โค้ดลับจากฟ้าเป็นเลขที่คุณควรนำไปเล่นในสลากหรือใช้ในวันสำคัญเช่นเลือกวันที่มีเลขนั้นในการยื่นเอกสารสำคัญติดต่อราชการเปิดบัญชีหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆตัวเลขที่แรงที่สุดของชาวพิจิกเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง สี่สิบเจ็ด แปดสิบเก้า หกสิบสี่ ห้าสิบ ศูนย์ เจ็ด สิบเก้า เก้าสิบสี่ หากคุณพบเลขเหล่านี้วนอยู่ในชีวิตเช่นบนทะเบียนรถป้ายหน้าร้าน หรือเบอร์โทรที่โทรเข้ามาแบบสุ่มให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังบอกว่าโชคอยู่ตรงนี้ จุดธูปสามดอกหน้าศาลเจ้าที่บ้านแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าชื่อเต็มขอน้อมบุญทั้งปวงถวายแก่เทพเทวาเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักข้าพเจ้าขอจงเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้รับโชคลาภโดยชอบธรรมได้มีได้รับได้เป็นในสิ่งที่ควรได้โดยไม่เบียดเบียนผู้ใดอิติปิโสภควา คาถาเสริมโชคเฉพาะพิจิกที่ควรสวดตอนก่อนนอนหรือหลังจากทำบุญแล้วนชาลิปิโยเทวมนุษย์สานังปิโยพรหมานามุตโมสุขังลาพังพวันตุเม สวดเก้าจบโดยวางมือขวาทาบหน้าอกมือซ้ายประคองพระหรือของศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวจะช่วยดึงแรงบุญเข้าสู่ลมหายใจ ในด้านความรักคนที่โสดมาเนิ่นนานจะมีเกณฑ์ได้พบเนื้อคู่ทางวิญญาณ ไม่ใช่คู่ธรรมดาแต่เป็นคนที่เคยร่วมสร้างบุญกับคุณมาแล้วหลายภพอาจเจอในสถานที่แปลกๆเช่นในวัด ระหว่างเดินทางโดยไม่ตั้งใจ หรือขณะทำบุญที่คุณไม่คิดว่าจะได้เจอใครความรู้สึกจะไม่ใช่ความหลงแบบฉาบฉวยแต่เป็นความเหมือนรู้จักกันมานาน และเชื่อเถอะเขาจะเข้ามาในเวลาที่คุณไม่คิดว่าเขาจะมา คนมีคู่ถ้าเคยทะเลาะหรือห่างเหินจะมีพลังแห่งการคืนดี เข้ามาเป็นผลจากเทวดาที่ประจำคู่ของคุณเปิดเส้นทางให้ทั้งสองเข้าใจกันอีกครั้งบางคู่ถึงขั้นพูดเรื่องแต่งงานหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันอย่างเป็นทางการขอเพียงคุณไม่ปิดกั้นความรู้สึกจะได้รักที่มั่นคงยิ่งกว่าก่อนหน้า แต่ระวังเรื่องรักเก่าคนเก่า จะกลับมาในรูปแบบของความฝัน หรือการติดต่ออย่าหลงกลับไปเดินซ้ำเพราะหากคุณกลับไปคือการวนลูปกรรมเก่า และอาจทำให้โชคทางการเงินที่กำลังจะได้ในเดือนนี้สะดุดทันที ด้านการเงินหากคุณรอเงินก้อนเงินค้างเงินประกันหรือการคืนภาษีเดือนนี้จะมีสัญญาณชัดเจนเข้ามาดาวการเงินของพิจิกคือดาวศุกร์จะโยกเข้าตำแหน่งที่ดีรวมกับดาวพฤหัสหมายถึงเงินจากฟากฟ้าเงินที่คุณไม่ได้คาดไว้จะเข้ามาเช่นมีคนโอนผิดบัญชีมาแล้วคุณได้ค่าขอบคุณ เพื่อน เก่าโอนเงินมาชำระหนี้ที่คุณลืมไปแล้วหรืออยู่ดีๆก็มีลูกค้าสั่งซื้อเป็นชุดใหญ่ โดยที่คุณไม่ได้โปรโมทอะไรเลย หากคุณต้องการเสริมการเงินให้พุ่งอย่างต่อเนื่องลองทำตามเคล็ดลับสายมูดังนี้ ใส่บาตรวันจันทร์ด้วยข้าวกล้องหรือข้าวมันปูผลไม้สองชนิดแอปเปิลกล้วยหอม ห่มผ้าพระพุทธรูปในบ้านด้วยผ้าไหมสีเหลืองทองหรือพวงมาลัยดาวเรืองสาม พวง เปิดประตูหน้าบ้านทุกเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีแล้วกล่าวว่า เปิดทางให้ทรัพย์เทวมารับบุญขอให้โชคไหลเข้าบ้านนี้นับจากนี้ทุกลมหายใจ หากคุณทำต่อเนื่องครบเก้าวันจะเริ่มเห็นผลในรูปแบบของข่าวดีเงินเข้าเสียงเรียกจากจักรวาล คุณจะได้ยินคำว่าถูกหรือโชคดีบ่อยอย่างน่าอัศจรรย์และบางคนอาจถูกหวยจริงๆเพราะมีคนแบ่งสลากที่ถูกมาให้แบบไม่ตั้งใจ พลังของลัคนาพิจิกในเดือนนี้ยังเชื่อมโยงกับครูบาอาจารย์ทางวิญญาณ หากคุณเคยมีครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับให้ลองเอ่ยชื่อท่านแล้วกล่าวว่า ลูกขอกราบบูชาครูขอให้ครูโปรดเมตตาชี้ทางแห่งแสงแก่ลูกในเวลานี้ คุณอาจได้แรงบันดาลใจลึกๆในใจหรือพบเหตุการณ์ที่ทำให้เข้าใจว่าบางอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือคำตอบจากฟ้า เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกหนาววูบๆทั้งที่อากาศร้อนนั่นคือการรับรู้ของจิตต่อพลังงานที่มองไม่เห็นอย่ากลัวเพียงกล่าวสาธุ ในใจเทวดาจะคุ้มครองให้คุณปลอดภัยทุกย่างก้าว ก่อนอื่นเรื่องเฉพาะวันสำหรับพิจิกในเดือนนี้คือสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเพราะดาวพฤหัสดาวศุกร์ และดาวอังคารจะเปิดช่องโชคอย่างละเอียด ในแต่ละช่วงหากคุณใช้ถูกวันถูกเวลาชีวิตจะพุ่งเหมือนติดจรวด ฤกษ์มหาโชควันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสฉายเต็มองศาลัคนาแนะนำให้ทำบุญถวายของห้าอย่างธูปดอกไม้น้ำข้าวสวยขนมหวาน ตั้งโต๊ะเล็กหน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อธิษฐานว่า ด้วยแรงบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าล้างกรรมเก่าทั้งหลายเปิดทางใหม่ทั้งสิ้น จงพบเจอแต่ความโชคดีมีผู้เกื้อหนุนมีทรัพย์ไหลเข้าไม่ขาดสาย ฤกษ์ลาภใหญ่วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เป็นเวลาทองแห่งการทำธุรกรรมซื้อสลากติดต่อเงินกู้ลงทะเบียน ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินใดๆหรือแม้แต่โพสต์ขายของ พลังคำพูดช่วงนี้จะกลายเป็นเงิน กล่าวก่อนเริ่มงานว่า ขอเทพพลังฟ้าเทวเศรษฐีทั้งหลายจงเสริมเสียงของข้าพเจ้าให้เปลี่ยนคำเป็นทองเปลี่ยนลมเป็นลาภเปลี่ยนทุกการสื่อสารให้เกิดทรัพย์อย่างมั่นคง ฤกษ์เปิดพรเทวดาคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เที่ยงคืนตีสอง เป็นคืนที่ดวงจันทร์ย้ายสู่ตำแหน่งพิเศษ ในจักรราศีซึ่งสายมูรู้จักในนาม คืนแห่งการปลุกขุมทรัพย์บุญ จุดธูปเก้าดอกหน้าบ้านยกมือไหว้ฟ้าแล้วสวดว่า ข้าแต่เทวดาผู้รักษาข้าพเจ้าบุญเก่าส่งต่อบุญใหม่ ให้เปิดทางให้พบโชคพ้นเคราะห์พบคู่แท้มีสินทรัพย์มั่นคง จากนั้นนั่งเงียบฟังเสียงรอบตัวหากมีเสียงนกร้องกลางคืน หรือสายลมแปลกพัดผ่านแค่ครู่เดียว แปลว่าเทวดารับคำแล้ว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไปในเดือนนี้สำหรับพิจิกเท่านั้น หนึ่ง พระธาตุดอยคำ เชียงใหม่ หลายวิญญาณเก่าของชาวพิจิกผูกกรรมบุญกับครูบาศรีวิชัย หากคุณเดินขึ้นบันไดครบ สามร้อย ขั้น โดยไม่พัก พร้อมอธิษฐานด้วยใจสะอาดคุณจะได้รับนิมิต ในคืนถัดมาหรืออาจได้เลขที่แม่นยำแบบปาฏิหาริย์ สอง วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อฤาษีลิงดำคือผู้มีสัมมาทิฏฐิสูง ที่มีพลังเทวหนุนแรงถวายทองคำเปลว สวดบท พระมหาจักรพรรดิ หน้าโลงศพท่านก้าวจบแล้ว อธิษฐานขอให้สิ่งที่ติดขัดพังพินาศ สาม ศาลเจ้าพ่อเสือ เสาชิงช้า กรุงเทพ ถวายไข่ต้มเก้าฟอง พวงมาลัยดาวเรือง สองพวงจุดธูปสามสิบหกดอกขอพรเรื่องหนี้สิน การงานค้างคาหรือความรักคาราคาซังเทวดาในศาลจะส่ง คนมาเคลียร์ ให้ คำเตือนสุดท้ายจากฟ้าผ่านหมอปลาย มีคำพูดหนึ่งที่หมอปลายกล่าวไว้ในช่วงปลายชีวิตว่า พลังกรรมของคนเราถูกเก็บไว้ในเงาของตัวเองยิ่งคุณกลัวยิ่งมันใหญ่ยิ่งคุณกล้าส่องมันจะเล็กลงเรื่อยๆในเดือนนี้เทวดาประจำพิจิกจะส่ง กระจกแห่งกรรม มาให้คุณส่องไม่ใช่เพื่อให้คุณเศร้าแต่เพื่อให้คุณได้รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคือแผนของฟ้าที่บรรจงร้อยเรียงให้คุณเข้มแข็งมั่นคงและได้เป็นแสงให้กับคนอื่นในอนาคต จงอย่าปฏิเสธประสบการณ์ใดๆในเดือนนี้ไม่ว่าจะผิดหวังเสียใจหรือเหนื่อยล้าเพราะหลังม่านแห่งพายุฟ้าย่อมใสเสมอ และเมื่อดวงคุณปลุกจนถึงจุดสูงสุด คุณจะไม่ใช่แค่ผู้รับโชคแต่จะกลายเป็นผู้สร้างโชคให้คนรอบตัวด้วย คำส่งท้ายจากจักรวาลถึงพิจิก เจ้าเคยเกิดเป็นผู้ถือกระถางธูปในวัดเจ้าเคยเกิดเป็นเด็กวัดที่ยอมอดข้าวเพื่อปิดทององค์พระเจ้าเคยแบกช้างเผือกหลวงจนล้มกลางป่าและเจ้าเคยเสียชีวิตเพราะปกป้องความดีของแผ่นดิน เราจำเจ้าได้และเรากำลังจะคืนทุกสิ่งให้ในเดือนนี้ หากคุณอ่านมาถึงตรงนี้อย่าลืมจุดธูปหนึ่งดอกกราบฟ้าแล้วกล่าวว่า ขอให้ทุกตัวอักษรกลายเป็นแสงทุกแสงกลายเป็นโชคทุกโชคกลายเป็นบุญ และ และขอให้ข้าพเจ้าสมหวังในสิ่งดีๆในเร็ววันเทอญ โทรโข่งไว้สำหรับการเชียร์และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้แม่นโดนสะท้อนใจใช่เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์ สาธุ ไว้ใต้คลิปหรือใต้โพสต์นี้ เพื่อให้บุญที่คุณได้รับไม่หยุดแค่คุณ แต่ส่งต่อแสงนี้ให้คนที่รักคุณในทุกภพชาติ ขอให้คุณผู้มีลัคนาพิจิก จงร่ำรวยถูกหวยปลดหนี้ได้งานใหม่ เจอคู่แท้สุขภาพแข็งแรง และมีเทวดาเดินเคียงตลอดทุกวันทุกคืน สาธุสาธุสาธุขอจงสมพรในทันใด